กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการกันนะครับคุณพิรพัฒน์ครับ
ครับคุณวิศักดิ์ครับ
ครับช่วงนี้ช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินครับได้คุยกันนะครับปัญหาตึงเครียดของสหรัฐครับกระตุ้นแรงซื้อทองคำต่อเนื่องนะครับทำให้ทองคำมีสัญญาณเป็นบวกนะครับคุยเรื่องนี้กับดร.พิบูลฤทธิ์วิริยะผลผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทองคำนะครับช่วงที่สองของรายการคือช่วงนี้นะครับอีกสักครู่นะครับ
ครับ
วันนี้ก็คุยกันแต่เรื่องของการลงทุนนะครับซื้อหุ้นซื้อทองนะครับนี่เลยครับมีแต่ได้กับได้ครับสลากออมสินครับธนาคารออมสินครับเชิญชวนนะครับออมเงินกับสลากออมสินดิจิทัลหนึ่งปีงวดที่สามนะครับเปิดรับฝากผ่าน Mobile Banking MyMo เท่านั้นนะครับอายุสลากหนึ่งปีหน่วยละยี่สิบบาทร่วมลุ้นรางวัลเลขสลากทุกวันที่สิบหกของเดือนด้วยนะครับเงินรางวัลสูงสุดสามล้านบาทรวมสิบสองครั้งโดยดอกเบี้ยและก็เงินรางวัลได้รับการยกเว้นภาษีนอกจากนี้นะครับธนาคารออมสินก็ยังได้จัดกิจกรรมพิเศษนะครับสลากดิจิตอลหนึ่งปีมีเฮสำหรับผู้ที่ฝากระหว่างวันที่สิบเจ็ดเมษายนถึงสิบห้าธันวาคมสองพันสิบสามลุ้นยี่สิบรางวัลเลยนะครับมูลค่ารวมกว่าสามล้านบาทโดยก็กำหนดออกรางวัลชิงโชคครั้งแรกในวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้นะครับ
ครับการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยนะครับยังคงรักษามาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งพื้นที่ภายในสถานีและภายในขบวนรถไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องนะครับรวมทั้งในบริเวณพื้นที่ปฏิบัติงานของพนักงาน ด้วยการทำความสะอาดเช็ดถูด้วยแอลกอฮอล์หรือน้ำยาฆ่าเชื้ออย่างสม่ำเสมอนะครับอย่างเช่นภายในห้องออกบัตรโดยสารอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงานต่างๆเหรียญโดยสารและจุดที่พนักงานสัมผัสบ่อยนะครับเพื่อลดการสะสมของเชื้อโรคเพื่อให้ทั้งพนักงานและผู้ใช้บริการห่างไกลจากโควิด สิบเก้า นะครับ
เอ็กซิมแบงก์ก็จัดมาตรการเพื่อสนับสนุนธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการส่งออกที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับก็ได้แก่การพักชำระหนี้ทั้งเงินต้นและก็ดอกเบี้ยเป็นระยะเวลาหกเดือนการขยายเงื่อนไขบริการประกันการส่งออกจัดสินเชื่อซอฟท์โลนทั้งสินเชื่อระยะยาวเจ็ดปีแล้วก็ระยะสั้นสองปีนะครับสินเชื่อเพื่อส่งเสริมการจ้างงานสินเชื่อเพื่อการลงทุนและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตตลอดจนการให้คำปรึกษาแนะนำทางโทรศัพท์และก็มีการจัดอบรมออนไลน์ด้วยนะครับ ส่วนกิจกรรมของวันนี้ทางรายการมอบเป็นกระปุกออมสินพิเศษครับคิดดีทำดีเด็กดีทำดีครับจากธนาคารออมสินครับหนึ่งรางวัลแก่ท่านผู้ฟังที่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาตอบคำถามที่ สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า Facebook Live พิมพ์คำตอบส่งมาได้เลยนะครับทางเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับคำถามมาจากข้อมูลดังต่อไปนี้ ข้อมูลคือธนาคารออมสินก็นำเสนอสินเชื่อใส่ทองอเนกประสงค์วงเงินกู้สูงสุดสิบล้านบาทสิบล้านบาทครับผ่อนนานยี่สิบห้าปีด้วยกัน คำถามครับ ธนาคารออมสินนำเสนอสินเชื่อใส่ทองอเนกประสงค์ถามว่าให้วงเงินกู้สูงสุดกี่บาทครับ สินเชื่อใส่ทองอเนกประสงค์ให้วงเงินกู้สูงสุดกี่บาทครับส่งคำตอบทาง เอส เอ็ม เอส ครับที่ สี่สองสองหนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live พิมพ์คำตอบส่งมาทางเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับ ทางรายการก็จะใช้คอมพิวเตอร์สุ่มอย่างผู้ตอบถูกขึ้นมาเพียงท่านเดียวเลยนะครับรับเป็นกระปุกออมสินพิเศษคิดดีทำดีจากธนาคารออมสินครับหนึ่งรางวัลแก่ท่านผู้ฟังผู้โชคดีเพียงคนเดียวเลยนะครับสุ่มตัวอย่างท่านใดขึ้นมาได้ทางรายการจะติดต่อกลับไปนะครับแล้วพรุ่งนี้จะแจ้งชื่อทราบกันนะครับ ส่วนการรับชมย้อนหลังครับรายการเพิ่มช่องทางรับชมย้อนหลังทางช่องทางของ YouTube อีกช่องทางหนึ่งท่านผู้ฟังพิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านใน Google ก็ได้นะครับก็ไปค้นหาและก็ชมย้อนหลังกันได้เลยนะครับและที่พิเศษนะครับผู้ชมผู้ฟังที่รับชมและฟังผ่านทาง Facebook ผู้ที่กดไลค์กดแชร์รายการของเราแต่ละเดือนนะครับใครกดไลค์กดแชร์มากที่สุดทางรายการของเรานั้นมีของขวัญพิเศษส่งไปอีกด้วยนะครับ และช่วงนี้มาเข้าสู่ช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินกันนะครับมาดูกันนะครับว่าปัญหาตึงเครียดของสหรัฐนะครับกระตุ้นแรงซื้อทองคำต่อเนื่องนะครับคุยเรื่องนี้กับดร.พิบูลฤทธิ์วิริยะผลครับผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทองคำท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับท่านผู้อำนวยการครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณพิบูลฤทธิ์ครับ
สวัสดีครับครับทั้งสองท่านครับผมครับ
ไหม เห็นสถานการณ์ในอเมริกานี่ถ้าเป็นคนไทยเราจะตกใจแห่ไปซื้อทองกันไหมฮะเนี่ย
จริงๆก็ต้องต้องเรียนว่าเมื่อเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ครับ
ครับ
มีรับข่าวเข้าไปก็คือมีการปรับตัวสูงขึ้นไปในระดับหนึ่งนะครับก็อยู่ที่ทองราคาทองเราประมาณสัก
อ๋อ
สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
ครับ
นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่า เรื่องของการเปิดประเทศ
อืม
นะครับการการผ่อนคลายอะไรต่างๆตัวเลขทางเศรษฐกิจก็ออกมาดีขึ้น
ดีขึ้นอืม
นะครับออกมาดีขึ้นของทางอเมริกาเองนะครับ
ครับ
กลายเป็นว่า ข้อมูลต่างๆของของเรื่องการจ้างงานเรื่อง ดัชนีการผลิตอะไรต่างๆนะครับกลับเอาชนะเรื่องของความวุ่นวาย
เอาเหรอฮะอ๋อ
นะครับซึ่งผมครับครับก็เลยทำให้ราคาทองเนี่ยนะครับเมื่อคืนถูกเทขายลงมานะครับจากหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ
ครับ
เหรียญโดยประมาณนะฮะ นะครับลดลงมาเมื่อคืนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย เอ้ย หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเหรียญ
พันหกอืม
ครับผมแล้วก็ฟื้นขึ้นมานะฮะในวันนี้ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม เหรียญ
ครับ
นะครับคิดเป็นเงินไทยเนี่ยวันนี้ราคาขายออกอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันหกร้อย บาท
อ๋อครับ
ครับผม
ครับแสดงว่าเราเราต้องเข้าใจก่อนไหมครับว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในอเมริกาเนี่ยเนื่องจากประเทศเขาใหญ่โตมโหฬารมากเพราะฉะนั้นจุดบางจุดมันจะกลายเป็นประเด็นใหญ่เนี่ยคงคงอาจจะไปไม่ถึงขั้นนั้นไหมฮะหรือยังไง
ครับผม ถูกต้องครับก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือว่าเขาก็มองว่าดูดูมีแนวโน้มที่ค่อนข้างที่จะค่อนไม่ไม่น่าจะเป็นไปได้ไม่ไม่น่าจะรุนแรงมาก
ส่วนหนึ่งนะ ครับ
นะครับเราจะเห็นอย่างเช่นในไมอามี่เอง
อ่าอ่า
นะครับที่ที่มีข่าวว่าเออทางตำรวจก็ยอมนะครับยอม
ขอโทษใช่ไหม
ยอมน้อมให้กับ ให้กับทางผู้ประท้วงเองผู้ประท้วงก็ด้วยความที่เป็นชนชาติเดียวกันนะก็พุ่งเข้ามากอดกับตำรวจนะก็แสดงเห็นถึงแสดงให้เห็นถึงความความสามัคคีในชาติที่ยังพอมีเหลืออยู่บ้าง
ครับ อืมอืมอืม
นะครับก็เลยเขาก็ทางนักลงทุนก็เลยไม่ค่อยจะให้เรียกว่าเรียกว่า มองอยู่ห่างๆ
ครับ
นะครับว่าว่าเอ๊ะตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นเป็นปัจจัยลบต่อตลาดหุ้น นะครับเป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองแต่ว่าก็ต้องดูคือให้ให้เรียกว่าให้สัดส่วน
ครับ
นะฮะน้อยกว่าเรื่องของตัวเลข การขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจ
ภาพรวม
นะครับเป็นเป็นลักษณะอย่างนั้นมากกว่าครับผม
ครับ อ๋อครับอ่าเพราะฉะนั้นแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องใหญ่ๆอย่างเช่นว่ามีปัญหาการค้า world เอ่อสงครามการค้าระหว่างอเมริกากับจีนอันนี้ก็จะเป็นอีกกรณีนึงเลย
ถูกต้อง ถูกต้องเลยครับก็คือสงครามการค้าอย่างเมื่อคืนเนี่ยที่ราคาฟื้นขึ้นมาจาก หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ นะครับก็มีเหมือนกับมีทวีตของทางโดนัลด์ทรัมป์นะครับท่านประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาบอกว่า
ครับ อ่า
อาจจะปิดน่านฟ้าไม่ให้เครื่องบินจีนเข้า
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมฮะซึ่งซึ่งก็ทำให้ตลาดฟื้นกลับขึ้นมานะฮะช่วงหนึ่งนะครับมาถึงมาถึงเช้านี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม เหรียญอะไรแถวๆนั้นบวกขึ้นมากลับมาประมาณสิบ สิบห้าเหรียญโดยประมาณ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเอ่อถ้าเกิดมองในภาพรวมแล้วเนี่ยผมว่าข่าวดีสำหรับราคาทองคำก็ยังเยอะอยู่
อืม
นะครับยังเยอะอยู่ไม่ว่าจะเป็นทวีตของท่านของท่านประธานาธิบดีเองนะครับซึ่งสอบไปทางเรื่องของสงครามการค้าอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจภาวะดอกเบี้ยที่เป็นศูนย์ของอเมริกาตอนนี้
ครับ
นะครับซึ่งภาวะดอกเบี้ยต่ำเนี่ยแน่นอนว่า มันต้องส่งผลให้ราคาทองเนี่ยจะต้องอยู่ในระดับสูงไปอีกสักพักหนึ่งเลย
พักหนึ่งอืม
นะครับนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องของข่าวร้ายของราคาทองก็น่าจะเป็น ข่าวดีของตลาดหุ้น
ครับ
นะครับตลาดหุ้นนี่บวกนะฮะบวกติดต่อกัน
ฟื้นใช่ไหม
นะครับเรียกเรียกว่าทั่วโลก นะครับเมื่อวานตลาดหุ้นทางนิวยอร์กเองก็เอาชนะเรื่องของการประท้วงต่างๆนะครับกลับมาบวกเยอะเพราะว่าเรื่องของตัวเลขทางเศรษฐกิจต่างๆหลังจากการคลายล็อกนะครับดูดีขึ้นนะครับดีขึ้นกว่าคาด
ครับ
นะครับเรื่องของข่าวเรื่องของวัคซีนนะครับไม่ว่าจะเป็นวัคซีนของทางจีน
อืม
นะครับของทางสหรัฐอเมริกาเอง นะครับต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นแรงกดดันให้กับราคาทองนะครับเป็นแรงสนับสนุนให้กับตลาดหุ้นครับผม
ครับ อืมครับแล้วถ้า มองในมุมมองของประเทศไทยเราเนี่ยทิศทางจะเป็นยังไงต่อฮะราคาทองคำ
ครับ จริงๆนะตอนนี้เนี่ยผมว่าตัวราคาทองก็ยังถือว่า เรียกว่าเอ่อ ผู้บริโภคคนไทยเนี่ยผมว่าขายไปแล้ว นะครับขายขายไปเรียกว่าเกือบหมดแล้วนะเรื่องคิดว่า
ใช่หมดแล้วนะ
ท่านท่านน่าจะได้ได้ยินข่าวนะฮะว่ามาต่อคิวตรงเยาวราช
นี่เพื่อน ใช่เพื่อนผมเนี่ยเขาเขาเก็บทองไว้นานมากนะบังเอิญเขาจะซื้อที่เขาไม่ใช้ไม่ใช่เครดิตไม่ใช่เงินสดนะเขาเอาทองที่เก็บไว้นะมาขาย
ครับ ครับครับ นะครับเพราะงั้น
ได้แปดแสนกว่าบาท
ช่วง ใช่ช่วงที่ช่วงที่เอ่อมีข่าวว่าว่าคนแห่กันมาขายทองต่อคิวทางเยาวราชนะครับประมาณสักสองสามสัปดาห์เนี่ยผมว่ามันก็อยู่ในราคาที่อยู่ในระดับสูงหลายๆท่านก็ได้ขายแถวๆ
ครับ ครับ ใช่
สองหมื่นหกพัน กลาง นะครับหรือว่าบางท่านก็ได้ขายแถวๆสัก สองหมื่นหกพัน ต้นๆ
ฮะ
นะฮะ สองหมื่นห้าพัน ปลายๆเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมถือว่า ท่านที่ขายไปแล้วนะครับก็สามารถที่จะตัดเอากำไรคืนได้
ใช่
นะครับในแถวๆราคานี้ นะครับถ้าลงอีกเราก็ค่อยค่อยๆทยอยซื้ออีกนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยดูในราคาทองในระยะปีสองปีนี้เนี่ย
ครับ
คิดว่าคงจะ หนึ่งคือผันผวน
อืม
นะครับแต่แต่จะเป็นการผันผวนที่อยู่ในระดับสูง
ครับ
นะครับอยู่ในระดับสูงก็คือตั้ง สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นห้าพัน แถวๆนั้นผมว่าต่ำต่ำกว่า
อ๋อ
สองหมื่น เราคงจะไม่ได้เห็นในระยะเวลาอันใกล้แล้วล่ะครับ
ครับ
นะครับครับผมเป็นลักษณะแบบนี้ครับ
ครับแต่มีโอกาสใช่ไหมฮะในอนาคต
มีโอกาสไหมผมว่าทุกทุกสิ่งอย่างมันเป็นไปได้เนาะ
ตอบยากนะ ครับ
นะครับนะครับเป็นไปได้แต่ตอนนี้เนี่ยอย่างราคาทองที่ปรับตัวลดลงมาณปัจจุบันนี้นะฮะราคาทองเป็นเงินบาท สองหมื่นห้าพันหกร้อย เนี่ย
อืม
เราก็ได้อานิสงส์มาจากค่าเงินบาทที่แข็งขึ้นด้วย
อ่าครับ
นะครับแข็งขึ้นลงมาแข็งขึ้นมาตั้งประมาณสักร่วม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 หนึ่งบาท
อ๋อ
นะฮะตอนนี้อยู่ที่แถวสามสิบสองบาทห้าสิบสตางค์หกสิบสตางค์แถวแถวนั้นนะฮะนะครับต่ำสุดที่เราได้ไปก็แถวแถวสามเอ่อสาม
ครับ
สามสิบ สามสิบสองบาทห้าสิบตังค์
สามสองบาทอืมโอ้โหอย่างนั้นเลยฮะ
นะฮะแถวแถวนั้น นะฮะ
อืม
เพราะงั้น
ครับ
ผมว่าก็ก็เป็นโอกาสดีนะครับท่านที่อยากจะซื้อทองที่เป็นทองคำไทยเนี่ย
ครับ
ก็น่าจะเป็นโอกาสดีที่จะสามารถที่จะทยอยเข้าซื้อได้
อ่าซื้อได้ ใน
ครับผม
ระยะนี้นะครับ แต่ว่า
ใช่ครับผม
หลักๆเนี่ยคนที่เป็นนักลงทุนเนี่ยควรจะต้องตระหนักถึงปัจจัยอะไรบ้างฮะ
ตอนนี้ต้องดูเรื่องของตัวเลขต่างๆนะฮะตัวเลขทางสหรัฐอเมริกาเองนี่สำคัญมากนะฮะ
ครับ
นะครับต้องขออภัยก็คือเงินบาทนี้ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบเอ็ดบาทหกสิบสี่ สตางค์นะฮะลงลงมาจากประมาณเกือบเกือบสามสิบสามบาท
ครับ อ่อนค่านะ
นะครับ ก็ใช่ใช่ครับก็เพราะจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าต้องดูหนึ่งก็คือเงินบาทก็เป็นส่วนสำคัญนะครับแนวโน้มของค่าเงินนะฮะถ้าเกิดค่าเงินอ่อนลง นะครับก็จะทำให้ ตัว ทองคำนะราคาทองคำที่เป็นที่โค้ดเป็นเงินบาทก็ปรับตัวสูงขึ้นได้นะครับอันนั้นส่วนแรกนะครับส่วนที่สองก็เรื่องของ
ครับ อืม
สถานการณ์โควิด นะครับถ้าเรื่องของวัคซีนมาแน่นอนว่า เห็นทางทางจีนเองก็บอกวัคซีนจะมาใช้ได้นะครับภายในสิ้นปีนี้ก็เป็นถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะครับก็ก็เป็นแรงกดดันให้ราคาทองในช่วงนี้นะฮะและราคาทองที่อยู่ในระดับสูงนะครับเกิน
ครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญขึ้นไปเนี่ยเราจะเห็นว่าหลายๆประเทศที่เป็นผู้บริโภคทองเนี่ยมีการซื้อทองลดน้อยลงไปมาก
ครับ
นะครับอย่างเช่นประเทศรัสเซียเองก็ประกาศงดรับหยุดหยุดซื้อทองแล้วนะครับ
ครับ
นะครับรัสเซียเองจีนเองก็เริ่มจะผ่อนคลายการส่งออกทองให้เป็นไปได้ง่ายขึ้น นะครับอินเดียเองก็ ยอดซื้อทองเน็ตก็เรียกว่าลดลงไปฮวบฮาบ
อืมทำไมอ่ะเพราะอะไร
นะครับเรียกว่าพอราคาทองปรับต่ำในระดับสูงเนี่ยก็ทำให้
อ๋อ
demand ของตลาดนั้นลดน้อยลงไปด้วยตรงนี้ก็จะเป็นเป็นส่วนที่กดดันราคาทองได้
ครับครับ ใช่เดี๋ยวท่านผู้ฟังต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาต่างประเทศนี่เขาซื้อเขาไม่ได้ซื้อแค่บาทสองบาทนะฮะ
นะครับแต่ว่า ใช่ใช่ครับผม
ซื้อเป็นเรือเป็นตันอืม
นะเพราะฉะนั้น ใช่เขาเขาเรียกว่าเป็น player รายใหญ่ๆของของโลก นะครับตอนนี้กลายเป็นว่า
ครับ
player รายใหญ่กลับมาอยู่ที่อเมริกาแทน
อ้าวเหรอฮะอืม
นะครับเพราะว่าดอกเบี้ยน้อย
อ๋อ
ครับผม
มาทางนี้หมดนะครับอ่ะ
ครับ อีกส่วนหนึ่งที่ที่ต้องจับตามองเลยนะฮะก็คือเรื่องของ นโยบายของโดนัลด์ทรัมป์นะของท่านประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกากับเรื่องของการอัดฉีดเงินของเฟด
ครับ
ซึ่งทั้งสองอย่างเนี้ยจะเป็นปัจจัยบวกให้กับราคาทองได้ครับ
ครับ ครับอ่าแล้วก็เป็นปัจจัยที่น่าสนใจทีนี้คนที่เกิดบังเอิญเดี๋ยววันนี้วันที่เท่าไหร่ครับเนี่ยวันที่สี่ใช่ไหมฮะเดี๋ยวเกิดวันที่สิบหกนี่ผมถูกหวยขึ้นมาได้ สิบล้านอะไร ผมผมผมควรจะเก็บเงินส่วนหนึ่งไว้ซื้อทองคำไหมเพื่อเก็งกำไร ดูบริ
ผมว่าณณในช่วง สองสาม ปีต่อไปนี้นะครับผมว่าราคาทองมันจะอยู่ในระดับสูง
ครับ อืมอืม
นะครับด้วยความที่ดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันอยู่ในระดับต่ำมากๆอันนี้แน่นอนนะฮะพื้นฐานของมันเนี่ยชัดเจนมากเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าย่อนะครับ
ครับ ย่อ
ก็ทยอยซื้อ
อ่า
นะครับต้องทยอยซื้ออย่างสมมติวันที่สิบหกนี่ราคาออกมาอยู่แถวสัก สองหมื่นห้าพัน กว่าๆนะครับผมว่านะครับตัดซื้อเอาไว้สักครึ่งหนึ่งก่อน
อ่าครับ อ่าครับสักสิบบาทน้ำหนักทองอะไรเงี้ยนะ
<laughs> ครับผม ใช่ใช่ครับผมใช่ครับก็ก็ทยอยซื้อนะครับแล้วก็ค่อยๆทยอยดูในแนวรับต่างๆนะครับแถวๆสัก
ครับ
พันหกร้อยห้าสิบ ก็น่าซื้อครับ นะครับพัน
อืม
พันหกร้อยเจ็ดสิบ แปดสิบแถวนี้ก็ยังน่าน่าซื้ออยู่
ครับ
นะครับคิดเป็นเงินไทยก็คงประมาณสักสองหมื่นห้าพันถ้วน
ประมาณสองหมื่นเท่าไหร่ สองหมื่นห้าพันถ้วนอ๋อโอ
นะฮะ
เค
ราคานี้ก็น่าซื้อสักนิดนึงครับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย แถวๆนี้นะครับ
ครับ
สองหมื่นห้าพันถ้วน สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย แถวๆนั้นก็น่าซื้อครับ
ครับอันนี้คือระยะไม่ยาวเท่าไหร่นะฮะย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ถูกต้องครับในระยะแต่ว่าถ้าเกิดถือปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดมีกำไรก็สามารถทยอยขายได้ครับหรือบางท่านอาจจะถือลุ้นภาวะดอกเบี้ยนะครับ
อืม
เพราะว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยไม่ได้ทำให้เศรษฐกิจมัน ฟื้นตัวได้เร็วแน่นอน
ครับ
นะครับเพราะเราหยุดเศรษฐกิจของโลกนะฮะของโลกเลยนะฮะเราหยุดไปเนี่ยประมาณสักแปดเดือน
ครับ
นะครับ เจ็ดแปด เดือนนะฮะเราเพิ่งจะมาเริ่มสตาร์ทประมาณเดือนที่เดือนที่หก นะฮะเดือนที่ห้าเดือนที่หกสำหรับประเทศไทยของอเมริกาเรายังมองไม่เห็นเลยว่าเขาจะเริ่มสตาร์ทแล้วก็
ฮะ อืม
วัฏจักรของเศรษฐกิจเขาจะกลับมาได้มากน้อยขนาดไหนนะครับเขาก็สตาร์ทไปค่อยๆทยอยสตาร์ทเหมือนเรา
ครับ ครับ อ่าได้ครับติดตามกันนะครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับคุณวิบูลย์ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับผมครับขอบพระคุณครับครับ
ครับขอบพระคุณมากครับท่านครับครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านครับครับดรพิบูลฤทธิ์วิริยะผลครับผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทองคำครับพูดคุยได้ฟังกันผ่านไปครับ
อืม เดี๋ยววันที่สิบหกเจอกันคุณวิศักดิ์
อ๋อเลยครับผมคุยอยู่กับเศรษฐีในอนาคตเหรอครับเนี่ยครับ สัปดาห์หน้านะครับกลับมาพบกับช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินได้ใหม่นะครับผมเฉลยคำถามนะครับที่ถามนะครับว่าธนาคารออมสินครับนำเสนอสินเชื่อไทรทองอเนกประสงค์วงเงินกู้สูงสุดสิบล้านบาทนะครับผ่อนนานยี่สิบห้าปีนะครับคำตอบคือสิบล้านบาทครับวันนี้เวลาของรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านหมดลงแล้วนะครับผมและคุณพีรพัฒน์วัฒนาภิรมย์ลาไปก่อนนะครับแล้วพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับลากันแค่นี้มีความสุขโชคดีกันทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ